สวัสดีค่ะ หน้าที่วันนี้ของเรานะคะ ขุดมัน
มันขึ้นรถ
เอามันขึ้นรถ อันนี้เขาเรียกว่าทำอะไร
ก้อนมัน
ค้อนมัน <laughs> นี่พนักงานของเรา บรรยากาศ อันเร่าร้อน เดี๋ยวพายางไปเบิ่งทางฝุ่น อันนี้มันเทื่อแรกเที่ยวแรก ขุดแค่ฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนู้นยังไม่ทำ อันนี้ขุดเสร็จแล้วจะปลูกหญ้าให้ควาย เพราะว่ามันขึ้นมาตอดคอกควายนี่ แล้วก็แอมมัน แอมหัวบ่
รอบรั่ว
เหลืออีกตั้งเยอะมันอะ มาดูว่าวันนี้เราจะได้เงินเท่าไหร่
ได้บักกัน
อื้อหือโชว์หัวมันดูค่ะ โอ้โห เลือกแต่หัวใหญ่ๆ <laughs> เออเงาสั่นมาโซ่ดู โอ้ องครักษ์นอนเฉยเลย มาแมม มาแมม รู้จักซื้อเจ้าของพร้อม หมูก็ฮ้องกรีดกรีดอยู่ เอาซ้ำซาบบ่มีแดด อากาศวันนี้แบบ อื้อหือ ตอนนี้ผ่านไปสามนาทีได้ใกล้จะเต็มรถแล้วนะคะ เย้ เอาแค่เต็มกระบะนี่พออันบ่
อืม
แล้วก็ตอนเย็นอีกรอบหนึ่ง งานเฮ็ดงานบ่
เออคนขี้คร้านเฮ็ดงาน
มาเฮ็ดงาน ปลา นี่ล่ะชีวิตชาวสวน ที่ใฝ่ฝัน
<laughs>
จ๊ะเอ๋ ตอนนี้มันก็เต็มรถแล้วนะคะ
กำลังจะไปขาย
เอาซ้ำนี่ซะก่อน
ทดสอบ
เอาวันละนิด เอาวันละหน่อย อันนี้ขนาดเอามาบ่ทันได้ฮอดเครื่องอันนี้อยู่ ยับรถสามเทื่อ ยังไม่สุดทางเลย มาเบิ่งว่าสิได้เงินเท่าใด ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาซ้ำนี่พอ
ตอนเย็นทำใหม่
อันนี้มัน
ถ้า
มันสำปะหลังมัน
ไม่ได้เยอะฉันจะต้มให้หมูกิน
ปลูกหญ้า
ซื้อควายมาเลี้ยง
แม่น อ้อมรั้วดีๆ ปลูกหญ้าแล้วก็
เอาน้องควาย
อืม ปล่อยควาย เออเออเออ ไปแล้วเด้อ หิวน้ำ ไปกินน้ำก่อน เกือบบูดกระถอด <laughs> หิว